บอสได้ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์นั้นบอกว่าทำไมมีแต่พี่นัททำให้พี่บอสหึงและพี่บอสอะไม่ทำให้พี่นัทหึงเลยมันก็เลยจุดประกายให้บอสมาทำคลิปนี้ครับทุกคนเฮ้ยทุกคนเราอยากรู้อะว่าเขามีแฟนยังเราต้องถามแบบนี้หน่อยไหมว่ามาเล่นแบบนี้แฟนไม่ว่าหรอเฮ้ยไม่มีแฟนจะให้ทำไงได้ล่ะก็จีบเลยสิก็จีบเลยสิไม่ต้องเขินแล้วจีบได้ใช่ไหม แต่ถ้าดูแล้ว ห้ามโกรธเขานะ
เออไม่โกรธอยู่แล้วมา
สัญญาก่อนดิสัญญาก่อนห้ามโกรธ
แค่ดูโทรศัพท์จะโกรธแล้ว
เออสัญญาก่อนนิดนึง
ทำไมมันจะมีอะไรนัก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับบอสนะครับในช่อง BNT BozzNuster นะครับก็ตอนนี้นะครับช่องของเราก็จะถึง1ล้าน Subscribe แล้วนะครับใครยังไม่กด sub ให้เรานะครับก็รบกวนช่วยกันกดด้วยนะครับบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาแกล้งนัดครับก่อนหน้าเนี่ยทุกคนนัดมันแกล้งบอสไว้หลายคลิปมากเลยบอสแบบยังไม่ได้เอาคืนใช่ไหมและคือวันนี้อยู่กับบอสทั้งทีมาเราจะมาเอาคืนให้แบบสาสมไปเลย เอาให้แบบหนักกว่าที่นัดมันทำกับบอสมาอีก บอสได้ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์นั้นบอกว่าทำไมมีแต่พี่นัททำให้พี่บอสหึงและพี่บอสอะไม่ทำให้พี่นัทหึงเลยมันก็เลยจุดประกายให้บอสมาทำคลิปนี้ครับทุกคนเดี๋ยวบอสอะจะแกล้งทำเป็นหาแฟนใหม่ทุกคนบอสแกล้งนัทครั้งที่แล้วใช่ไหมที่ทำให้นัทมันหึงบอสก็ให้เพื่อนโทรมามันจำได้ใช่ไหมก็คือถ้าให้เพื่อนมันโทรมาครั้งนี้อีกรอบนึงอะนัทมันก็รู้จักเพื่อนบอสกันหมดแล้วว่ามันน่าจะจำเสียงได้ใช่ไหมเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับว่าจะทำยังไงดี เฮ้ยคิดออกแล้วซึ่งตอนนี้ทุกคนมันมีแอปแอปหนึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากๆพูดไปหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอ่ะมันคือแอป Omi นี่ว่าและคือตอนนั้นอ่ะเพื่อนมันแนะนำบอสมาว่ามันเล่นแอป Omi เนี่ยแหละแล้วแบบมันได้แฟนมาเลยทุกคนซึ่งบอสอ่ะจะใช้แอป Omi เนี่ยในการหาคู่วันนี้ทุกคนมาเดี๋ยวเราเข้าไปโหลดกันเลย
A few moments later.
ตอนนี้นะครับบอสก็โหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยหน้าตาดีไปหมดเลยอ่ะ ไหนไหนขอลองปัดดูกันนะ เฮ้ยใช่เลยคนนี้แป๊บหนึ่งคือหน้าตาดีหลายคนมากอ่ะทำไมบอสพลาดอะไรแบบนี้มานานแล้วเนี่ยฮะโหยทุกคนบอกเลยว่าแอปเนี้ยฟังก์ชันเยอะมากเดี๋ยวบอสขอลองเล่นดูก่อนนะ เนี่ยทุกคนเล่นง่ายมากๆแค่ปัดเนี่ยเห็นไหม โอ้ยผู้หญิงก็หน้าตาดีนะเนี่ยน่ารัก เอ้ยแล้วผู้ชายแบบ มีหล่อด้วยน่ารักด้วยแล้วแบบขาวๆตี๋ๆเอ้ย เนี่ยทุกคนบอกเลยว่าเล่นง่ายมากก็แค่ปัดใช่ไหมปัดซ้ายอ่ะคือไม่เอาปัดขวาคือเอาแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับคัดอ่ะเรากดคัดไปเลยคัดอ่ะคือคนที่เราถูกใจมากๆเราก็กดคัดไปเลยถ้าเราถูกใจคนไหนเราก็ปัดขวาไปเลยเผื่อคนที่ถูกใจกับเราก็สามารถ match คุยกันได้นะครับเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยขึ้น match มาแล้ว เนี่ยเราก็ยังไม่ถูกใจเราก็หาไปต่อเรื่อยๆนะครับ เนี่ย แมทมาตลอดเลยเนี่ยคือบอกเลยบอสเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้ไม่ถึงชั่วโมงเลยก็ไม่ค่อยฮิตไม่ค่อยฮอตหรอกมั้งมีคนมากดหัวใจให้แบบเกือบ200คนแล้วครับเนี่ย โอ้โหก็ ธรรมดานี่นะครับบอสก็เพิ่งเล่นนะบอสก็เติมพรีเมียมแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตัวพรีเมียมเนี่ยคือดีมากทุกคนไปขวาได้ไม่จำกัดต่อวันนะครับเนี่ยเดี๋ยวบอสมาปั่นให้ดูเลยนี่นะครับนี่ไป ปัดไปเลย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 จะปัดเป็นร้อยหรือเป็นล้านครั้งก็ได้นะครับเอาแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ แผนของเรานะครับที่จะทำให้นัทถึงใช่ไหมก็คือบอสอ่ะจะเล่นแอปเนี้ยโดยการปัดหาคนที่ถูกใจและบอสอ่ะจะจีบคนนั้นให้ติดเลยมาดูกันดีว่าบอสอ่ะจะจีบคนนี้ติดไหมเดี๋ยวบอสขอหาก่อนนะครับเดี๋ยวลองหาก่อนว่าถ้าเราจะเลือกผู้ชายอย่างเดียวจะเลือกตรงไหนเฮ้ยนี่ไงสามารถเลือกผู้ชายได้นี่แล้วก็ขอบเขตเหรอเอาแบบใกล้ๆบ้านดีกว่าไหมสักแบบ5 โลพอให้แบบเราขับรถไปหาได้อายุก็ชอบแบบยังไม่ถึง20อ่ะก็เอา20 20ก็ได้อ่ะ เฮ้ยทุกคนคือบอกเลยว่าคนนี้แหละสเปคเลยเดี๋ยวกดถูกใจไปก่อนเฮ้ยนี่ไงแมทแล้วทักหน่อยสวัสดีครับรอเขาตอบกันนะครับ
A few moments later.
ตอบแล้วสวัสดีครับเหมือนกัน ถามหน่อยชื่ออะไรครับผมต้องใช้แบบครับด้วยนะครับเพราะว่าให้แบบดูน่ารักมุ้งมิ้งใช่ไหมเฮ้ยเขาตอบมาแล้วชื่อภูครับ ชื่ออะไรครับชื่อบอสงับเรียกไม่ถนัดก็เรียกที่รักก็ได้นะครับ <laughs> หยอกหยอกเล่นนะเดี๋ยวเรียกจริงจังขึ้นมาถามได้ไหมว่าทำอะไรอยู่ภูมิทำอะไรอยู่อะนอนเล่นครับแล้วบอสล่ะ ถามเราเหรอตอนนี้กำลังนั่งคิดถึงคนแถวนี้อยู่เฮ้ยทุกคนเราอยากรู้อะว่าเขามีแฟนยังเราต้องถามแบบนี้หน่อยไหมว่ามาเล่นแบบนี้แฟนไม่ว่าหรอถ้าถามแบบตรงๆไปเลยว่ามีแฟนยังมันก็แบบถามง่ายเกินไปไหมเราก็ต้องถามแบบอ้อมๆหน่อยไหมเฮ้ยไม่มีแฟนบอสนั่นแหละแฟนไม่ว่าหรือไงเฮ้ยจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราคือใครฮะจะรู้ไหมเนี่ยเอาละเอาไงดีเนี่ยคิดว่ามีไหมล่ะ มีแน่นอน งั้นเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่ากินอะไรยังยังเลยไปทำให้กินเอาไหมล่ะ ไปทำให้กินเอาไหมล่ะ จริงเหรอไม่จริงมั้งทำให้ก็กินเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายดิแบบนี้เลี้ยงสบายเลยอันนี้เห็นไหมถ้ากินข้าวไม่อิ่มมีอย่างอื่นให้กินนะ <laughs> เฮ้ยตอบมาว่ามีอะไรหรอ ของหวานของหวานกินข้าวแล้วไม่กินของหวานสันดานไพร่ว้าวคืออะไรอ่ะแปลว่าไม่เข้าใจอะดิไม่เข้าใจหรอหรือว่าเข้าใจฮะแกล้งถามเฮ้ยยิ่งชอบกินของหวานอยู่ด้วยเข้าทางเลย บอกเลยว่าเข้าทางมากไม่บอกหรอกให้เดาเอาเองว่าคืออะไร ใจร้ายถึงจะใจร้ายแต่ก็แอบมีใจให้เธอนะงอ เหมือนเขามีใจให้บอสไหมขอเข้าไปดูรูปโปรหน่อยโอ้โหใส่ชุดนักเรียนบอกเลยสเปคมากไอ้เนี่ยเขามีเขียนว่าอยากมีแฟนนะแต่ไม่กล้าทักใครก่อนแปลว่าเป็นคนขี้อายเหรอ เดี๋ยวขอถามหน่อยทำไมถึงไม่กล้าทักใครก่อนเป็นคนขี้อายขี้อายแบบเนี้ยเดี๋ยวก็มีแฟนหรอกจะให้ทำไงได้ล่ะก็จีบเลยสิก็จีบเลยสิจีบได้ใช่ไหมจีบได้ใช่ไหมเร็วๆรอคำตอบอยู่เร็วๆรอคำตอบอยู่ไม่ต้องเขินแล้วจีบได้ใช่ไหม เอ้ยเฮ้ย ได้ทุกคนเฮ้ย เฮ้ย
อะไร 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 ดีใจอะไรอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
ฮะ
เล่นเกมชนะเฉยๆไม่มีอะไร เล่นเกมชนะเฉยๆก็เล่นเกมชนะไงก็เลยต้องดีใจเป็นพิเศษเปล่า
ไหน ไม่มีอะไรมาดูหน่อยดิ
ก็เล่นเกมชนะเฉยๆทำไมอ่ะ
แล้วเล่นอะไร
เล่นเกมไง
ไหนมาดูดิ
ดูอะไรก็เล่นเกมชนะเฉยๆไม่เอาตัวก็ขอบอกเล่นเกมชนะไงไม่เชื่อเขาหรอ
เอาโทรศัพท์มาดูหน่อย ก็เธอทำมีพิรุธนะ
พี่รู้ตรงไหนไม่เห็นมีพิรุธอะไรเลย
ไหนมาเอาโทรศัพท์มาดูหน่อยดิ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เธอ
ไม่มีอะไรจริงๆขึ้นไปข้างบนดิลงมาทำไมอ่ะ เราคิดถึงเขา
ก็ใช่ไงคิดถึงด้วย
อย่าเลย
นะเอาโทรศัพท์มาดูก่อนอะไรเงี้ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยอย่ามายุ่งกับผมดิ
ก็ขอโทรศัพท์มาดูหน่อย
ไม่เอาขึ้นไปข้างบนเลย
แล้วทำไมหงุดหงิดใส่อ่ะ
ขึ้นไปข้างบนเลยลงมาทำไมอ่ะฮะ
แล้วเธอหงุดหงิดใส่เขาทำไมเอ้า
ลงมาแล้วดูดิมันวุ่นวายกับเขาอ่ะ
ปกติเธอไม่เป็นแบบนี้นะ
เป็นอะไรแบบนี้อ่ะ
แล้วมาหงุดหงิดใส่ด้วยอีกทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรไง
ขอดูเฉยๆเองมา
ไม่เอาไม่ให้ดูหรอก โกรธเหรอ อยากดูทำไมโทรศัพท์บอกก็บอกไม่มีอะไรไง
แล้วเธอหงุดหงิดใส่ทำไมอ่ะ
ก็เธอออกมาแกล้งเขาเมื่อกี้ฮะ
มาดูเร็ว
อยากดูจริงเหรอ
จริงสิ
ยิ้มก่อน
ยิ้มแล้วเร็ว
แป๊บนึงแต่ถ้าดูแล้ว ห้ามโกรธเขานะ
เออไม่โกรธอยู่แล้วมา
สัญญาก่อนดิสัญญาก่อนห้ามโกรธ
แค่ดูโทรศัพท์จะโกรธอะไรเออไม่โกรธมา
เอ้ยสัญญาก่อน ไม่สัญญาก่อนสัญญาก่อน
ไม่สันแต่ก็ไม่โกรธอยู่แล้ว
สัญญาก่อนนิดนึง
อะไรกันนะกันนะ ทำไมมันจะมีอะไรนะ คืออะไร
ไม่มีอะไร ก็บอกเลยว่าห้ามโกรธไง ก็บอกเลยว่าห้ามโกรธ
แล้วนี่คืออะไรเล่นแอปหาคู่เหรอเธอแล้วอยากเธอไปจีบด้วยเนี่ย อะไรอ่ะเธอฮะ
ขอโทษ
เธอเป็นอะไรก่อน
ขอโทษนี้เขาอยู่ว่างๆเขาก็อยากหาอะไรทำตัวขอโทษ
ปล่อย
เฮ้ยตัว ตัว ตัว บอกแล้วห้ามโกรธไง
จะไม่โกรธแล้วเธอฮะ
ไอ้เขาแกล้งตัว
แกล้งอะไรอีกอะ
อยากทำให้ตัวหึงว่าไงฮะ แน่ โกรธเหรอมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะไปลองดูดิเนี่ยหายโกรธหายโกรธนะครับ หายโกรธเร็วๆ ตัวน่ารักกว่าเยอะเลย
เอาพูดก็รู้อยู่แล้ว
แน่ฮะ
แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เธอเล่นแอปอะไรมาดูก่อนดิ
ชมตัวเองด้วย เขาเล่นแอปโอมิเขาจะเล่นแอปเนี้ยเพื่อไปแกล้งตัว แล้วเป็นไงสำเร็จด้วย ก็คือเพื่อนมันบอกมาว่าใครที่เล่นแอปเนี้ยแล้วคือได้แฟนจริงๆด้วย
ไม่ ไหนมาดูซิว่าเรื่องไงบ้าง
ใครโสดก็สามารถโหลดได้เลยนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดที่แรงมากนะครับออกไปไหนไม่ได้แล้วก็เล่นแอปโอมิเนี่ยเพื่อหาแฟนนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยรูปเหมือนตัวจริงไหมตรงปกไหมที่เนี่ยมีระบบ AI คอยตรวจสอบอยู่นะครับปลอดภัย 100% แน่นอน
น่าสนใจมากเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวเขาสอนเล่นดีกว่า มันมีฟังก์ชันนี้ด้วยนะ Omi Bell แล้วก็ Today Pick
คืออะไรอ่ะ
ข้อดีของฟังก์ชันนี้ใช่ไหมเราสามารถตั้งรูปของเราให้เป็นรูปการ์ตูนอวตารได้เพื่อที่เราอ่ะจะคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นรูปอวตารเหมือนกับเราใช่ไหม
อืม
แล้วแบบเราสามารถคุยแบบเปิดเผยแบบจริงใจได้ไงแบบคำถามไหนที่เรายังไม่กล้าถามไหมเราก็สามารถคุยกับคนที่เป็นรูปอวตารได้เลย
อ่า อ๋อดีจัง
ซึ่ง Soulmate Omi Bell เนี่ยจะช่วยเลือกคู่ตามผลวิเคราะห์ความชอบที่ตรงกันเพื่อมา match กันได้เนี่ยส่วน Today Pick บอกเลยว่าน่าสนใจมากถ้าเราคลิกเข้าไปมันจะมีอยู่4คำถามเนี่ยแล้วก็ให้เราตอบว่าเราอยากจะได้อันไหนเนี่ย
อ๋อแล้วถ้าเราเลือกคำตอบเดียวกันกับอีกคนนึงก็จะได้อยู่กลุ่มเดียวกันนี่หรอ
ใช่ ใช่
แล้วมันยังไงต่อ
แล้วมันก็สามารถ match กันได้และฟังก์ชันเนี้ยมันดีมากเพราะว่ามันสามารถโทรคุยกันได้
ในแอปนี้เลยเหรอ
ใช่ในแอปนี้เลยและคือตอนนี้มันเป็นโควิดอยู่ใช่ไหมเราก็สามารถโทรคุยกันได้เลยไม่ต้องพิมพ์แชทกันแล้ว
อุ้ยดีอ่ะ อ๋อเพราะว่า ถูกต้องไงงั้นเขาขอเล่นบ้างดี
ก็เนินให้ตัวเลือกดีกว่าว่าตัวอยากได้หน้าอวตารแบบไหนนี่
เอาเป็นนี้ดีกว่านี่ หนุ่มหล่อบันทึกแล้วก็กดเข้าที่ Today Pick
ใช่แล้ว
โอ้คันนี้เขาบอกว่าฟีดวันนี้อ๋อแสดงว่าแต่ละวันเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยสิ
ใช่ใช่อันนี้เป็นศัพท์เมืองทิพย์
วันนี้ก็คือ อุ้ยศัพท์เมืองทิพย์ตอนนี้กำลังมาแรงเลย
อ่ะ
ศัพท์เมืองทิพย์ที่โดนใจเหรออุ้ยอันนี้ดีกว่าเขาพูดกันบ่อยเลยอย่าวีนแลอย่าวีนแลก็แบบเหมือนแบบอย่าวีนนะอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อะไร แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร อ๋อ
งั้นลองกดไปสิ
เอาคลิกเข้าไปเลย
นี้แล้วก็กดตกลง
ใช่แล้ว
A few moments later.
โอ้ยนี่ไงเขาได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว
แล้วไงต่ออ่ะคุยได้เลยเหรอ
เออคุยได้เลยลองพิมพ์ดิ
โอเคงั้นดีครับ
ไหน เห็นไหมมันจะเป็นแบบรูปอวตารเหมือนกันที่แบบสามารถคุยกันได้เลย
โอ้ยดีมากตรงที่เราก็ไม่รู้จักเขานะเขาก็ไม่รู้จักเรา
ใช่ เนี่ยเห็นไหมว่ามันสามารถโทรคุยกันได้ด้วยนะเนี่ย
เออจริงจริงจริงแต่ว่าไม่มีเรื่องอะไรจะถามอ่ะเอาเป็นแบบอยากคุยเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
อ๋ออยากหาเพื่อนคุยบ้างเธอไม่ใช่เธอแหมแป๊บแป๊บหน่อย
เออพิมพ์คุยพอ ไม่แปล
หาเพื่อนบ้างเธอช่วงนี้ดูด้วยเราอยู่คุยกันสองคนน่าเบื่อ
ไม่เอาพิมพ์คุยพอเหอะ
หาคนอื่นคุยหน่อย โทรตรงนี้เลยใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่เขาจะได้ลองดูด้วยว่าโทรได้จริงหรือเปล่า
เอาโอเคโอเคนั้นเปิดลำโพงเนี่ยให้เขาฟังด้วยอ่ะ
ได้สิไหนอุ้ย นี่อุ้ยรออีกฝ่ายตอบรับนะตื่นเต้นอ่ะ ฮัลโหลครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
อ่า เออ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชื่อนัทก็ได้
อืม
แล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
มาใส่
ให้ถ่ายให้ถ่าย
ให้ทายเหรอก็คุณตั้งชื่อว่าเจมส์อ่ะ
<laughs> ใช่ใช่แล้วชื่อเจมส์
อืม
เฮ้ย
ฮัลโหลครับ ได้ตอนนี้ว่างเลย
ปิดลำโพงทำไม
ก็ใช่ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับผมก็อยู่แต่บ้านว่างๆเลย ใช่เหงาเหงาเลยแหละ อืมใช่คุณชอบว่ายน้ำเหมือนกันใช่ไหม อืมเราก็ชอบที่หมู่บ้านเรามีสระว่ายน้ำด้วย <laughs> โอ้ ได้ดิอาทิตย์นี้เหรอก็โอเคนะดิวแล้วกัน
พอ
<laughs> อ๋อโอ๊ย
ไม่ต้องคุยตัวไม่ต้องคุยแค่นี้แหละวางไปเลย
โอ๊ยเธอน่าเกลียดมาก
แล้วเมื่อกี้ปิดลำโพงทำไม
ก็เปล่าแล้วไม่มีอะไรเลยแล้วเธอจะหึงเขาทำไมเนี่ย
ไม่ได้หึงไงหึงตรงไหน
ไม่หึงอะไรหึงเนี่ย
หึงตรงไหน
มาหึงเขาทำไมนะแล้วหึงเขาทำไมก่อน
ฮะ ไม่ได้หึงเลยไม่แล้วปิดลำโพงทำไมบอกแล้วว่าก็ให้เปิดลำโพงไปดี
ก็ทำไมอยากปิดเฉยๆมันเสียงดังอ่ะ
ไม่ต้องเลยขึ้นมาอยู่ข้างบนเลย
อ๋อ
ไม่ขึ้นมาอยู่ข้างบนเลย
แล้วเมื่อกี้มาสอนเขาเล่นแอปแล้วมาหึงซะเองเดี๋ยวเหอะ ก็มันสนุกดีออกเล่นอีก
ขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเลย
เอามาเล่นอีกก่อน โอ้ย
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไม่ขึ้นแล้วอ๋อ
เร็วๆมานี่เลย ต้องลากไปส่งฮะต้องลากไป
A few moments later.
โอ้ยทุกคนไปส่งข้างบนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็หายไปเกือบชั่วโมงหนึ่งได้ ทุกคนใครที่โสดอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถโหลดแอปนี้มาเล่นได้เลยนะครับบอกเลยว่าทั้งสนุกเล่นง่ายและอีกอย่างเผื่อได้แฟนมาจริงๆนะครับทุกคนและใครที่อยากแกล้งแฟนเหมือนบอสวันนี้นะครับก็สามารถโหลดแอปโอมิมาแกล้งแฟนแบบบอสก็ได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android ก็ได้นะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปจัดอีกแมตช์เอ้ยไม่ได้จัดอีกแมตช์คือบอสติดคำว่าแมตช์มาจากแอปเนี่ยแหละทุกคนเดี๋ยวบอสขอตัวส่งนัดขึ้นไปนอนก่อนนะครับ